เดี๋ยววันนี้เรามาทำราเมนหม่าล่ากัน วัตถุดิบหลักของเราวันนี้น้อยมาก มีสันคอหมูสไลด์เนาะ ข้าวโพด ต้นหอม ราเมนเส้นสดเนาะ แล้วก็เป็นซุปหม่าล่าก้อน แล้วก็ตอนท้ายเนี่ยเราจะใช้หม่าล่าแบบผงโรยอีกรอบหนึ่ง ขั้นตอนแรกเราก็นำข้าวโพดไปต้มครับ ผมเลยสไลด์ให้มันแบบต้มสุกได้ไวๆครับ เราก็ซอยต้นหอม ขั้นตอนต่อไปคือการต้มเส้นราเมนครับผม ผมก็ตั้งหม้อใส่น้ำเนี่ยแหละ แล้วก็ต้มไป แล้วก็หมั่นเช็คว่าเส้นเริ่มสุกหรือยังครับ พอรู้สึกว่าเส้นเริ่มสุกแล้วน้ำพวกคราบแป้งเริ่มคายนะครับผมเททิ้งออก แล้วก็ใส่น้ำเปล่า แล้วก็นำไปต้มอีกรอบหนึ่ง แล้วก็คอยเช็คเส้นว่าเอ้ยเส้นนุ่มกำลังดีอย่างที่เราต้องการไหม มาในส่วนสุดท้ายคือน้ำซุปหม่าล่าครับ ก็เราใช้เป็นซุปก้อนเนาะ เราก็นำน้ำไปต้มนะครับ แล้วก็ใส่ซุปก้อนเป็น1ก้อน เราใช้น้ำประมาณ100 ml เท่านั้นเอง พอเคี่ยวไปสักพักเราก็นำคอหมูสไลด์ครับผมนำไปต้มนะครับ ให้มันสุกกำลังดี พอสันคอหมูสไลด์เนี่ยเริ่มสุกแล้วนะครับ เราก็มาจัดชามกัน มีเส้นราเมนแล้วเราใส่น้ำซุปครับ แล้วก็ตามด้วยคอหมูสไลด์เนาะ แล้วก็ใส่ข้าวโพด ใส่ต้นหอม แล้วก็ปิดท้ายเนี่ยเราใส่ด้วยพริกหม่าล่าอีกรอบนึงนะครับ เพื่อความเข้มข้นนะครับ เวลากินจะได้รู้สึกว่ามันเผ็ดซับซ่านกำลังดี น่ากินมาก เข้มข้น เนี่ย ซุปสีเข้มข้นมาก เพราะว่าเราใส่เจ้าตัวเป็นพริกหม่าล่าเนาะ ตัวซุปก็มันจะได้เบสใสๆประมาณนึง แต่ว่าถ้าเราอยากได้ความเข้มของซอสแล้วก็ความเผ็ดแบบแสบลิ้นซาบซ่า เราแนะนำว่าซื้อพริกหม่าล่าแบบผงมาโรย อร่อย มันจะแบบได้ความเข้มข้นแบบสุดยอด